เยอะไหมว่าพอทำอะไรตกแล้วแบบ
โอ้โหแต่ละคนซุ่มซ่ามเยอะเหมือนกัน
ไหน
ซุ่มซ่ามไม่เท่าไหร่เคยผายลมออกอากาศ
มีครับมี
มีใคร
ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อ
คนนี้ครับ
ไม่ใช่ถ่ายลงไม่ใช่เขา
ถ่ายลมจากปากครับ
ถ่ายลงพี่เนสค่ะคือว่า
ครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาตัวเองเลยไง
ที่แบบว่า มีมีตอนวอร์มเสียงใช่ไหมคะวอร์มเสียงเขาก็
เอาเลยจัดการเลย ต้องซิทอัพครับ
ก็เหมือนกันต้องซิทอัพอย่างเงี้ยค่ะคู่กันแล้วพักมันจะมี
ครับ
ออกมา
อะไรนะอะไรอะไรนะ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
นี้
แล้วซิลวี่ใครตดอ่ะโวยวาย
แต่แต่ทุกคนรู้ครับเพราะว่าหลังจากเสียง เนี่ยมีคนหนึ่งที่แบบอุ้ย ชัดเลย เขาเป็นใคร ชัดเลยแถวนี้นะครับผมผมไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับเป็นการอนุญาตเล็กน้อย
คือคือ คือตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นพวกเรากินข้าวทุกหมู่ครับมันก็เลยทำให้ระบบย่อยอาหารในท้องแข็งแรงครับ
อ๋อ
อ่าใช่ครับ
ไม่มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรเพราะจริงๆแล้วร่างกายคนเราโรคสามเดือนจะให้น้องมาอั้นเอาไว้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีเลยแล้วแล้วฉายาของน้องแอมก็คืออะไรคะ
จริงครับ ครับ
โอ้โห
ยาวมาก
เก้า step นี้ค่ะ
อะไรนะคะ
ถ้าเอามาต่อกัน
เก้า step เยอะมากเลยค่ะ
แอมเก้าสเต็ปครับ
เป็นคนเยอะ
ฉายาเก้าเก้าสเต็ป
เป็นคนเยอะ
ใช่คือเขาจะแบบทาครีมหนักกว่าคนอื่นที่สุดเลยคือแบบผู้หญิงสี่คนนี้แบบเร็วมากเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แอมเนี่ย
อีกแล้ว
ยังไม่หลับยังไม่นอนสักคืนเดี๋ยวเออเดี๋ยวทาทาตัวผิวก่อนเดี๋ยวทาบำรุงตัวนี้แล้วตัวต่อไปเป็นทำท่าแบบนี้ค่ะ
อ๋อเก้าสเต็ปคือก่อนจะนอนก่อนนอน
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอดูนะคะว่าวันนี้เขาทาครีมกลิ่นอะไร อะไรนะ พี่จะดมแขนเขาเชื้อเชิญให้ดมเหรอ
อ่า
เอ้าน้องๆโบกมือบอกว่าไม่ให้เหรอฮะได้ไหมลูกดมได้ไหมคะดมได้ไหมบอก
แม่ได้กับลูก
โอ้
นึกว่านึกว่าฝีมือ
เพื่อนสนิทดิฉันเองนะสองคนนี้เนี่ยเนี่ยสิคนนั้นคนนั้นก็เพื่อนสนิทด้วยเหมือนกัน ไม่แต่ผิวหน้าเขาดีมาก ดูดิหน้าเขาแบบว่าโอ้โหนี่คอลลาเจนไหมเนี่ย แต่พี่จะบอกว่าครีมที่น้องทาหลังจมูกก็ดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าจะให้ดีนะคะควรจะทำอะไรรู้ไหมคะน้องรู้จักคอลลาเจนสดหรือเปล่า ได้ละงงละสิบำรุงจากข้างในนี่ค่ะเราก็ต้องใช้วิธีการดื่มคอลลาเจนสดๆเลยคอลลาเจนสดๆไม่ใช่ว่าเดินไปไหนก็หาเจอนะคะมาจากไหนน้องรู้ไหมหอยเป๋าฮื้อแต่ไม่ใช่ว่าจับหอยเป๋าฮื้อมาแล้วเข้าเหลาแล้วกินได้เลยนะต้องเป็นหอยเป๋าฮื้อที่สกัดเย็นพอสกัดเย็นแล้วมันเป็นคอลลาเจนเนี่ยคอลลาเจนนั้นน่ะเป็นคอลลาเจนจริงเพราะมีโมเลกุลที่ละเอียดอยู่ครบสมบูรณ์
นี่แหละครับ
พูดทำมาให้เห็นเลยใช่ค่ะอันนี้แหละค่ะหอยอะบาโลนหรือว่าเป๋าฮื้อก็คือหอยอะบาโลน
อ๋อมีชื่อข้างหลัง
ใช่ค่ะ
แหมเห็นพูดซะขนาดนั้นก็นึกว่าจะต้องไปงมหอยเป๋าฮื้อกันมาสกัดกันเองเป็นปีแล้วกว่าจะได้
ไปงมหอยเรื่องลำบากหาหอยไม่ใช่เรื่องยากนะหนูนะ
ตัวเลยเหรอ
เริ่มจากนี่เลย เอาได้ว่า
เอออร่อยอ่ะ อร่อยมากด้วย น้องๆไม่ต้องกังวลนะ
ลืมแล้วเนี่ย
อะไรนะ
โอ้
บอกว่าถ้าเกิดจะอยากหาทานนะหาง่ายมากเดี๋ยวนี้ปัจจุบันตามที่ให้เอาไปเป็นตัวอย่าง ถ้าเกิดจะอยากดื่มคอลลาเจนสดๆเนี่ย ไปซื้อเอาเพราะว่าหมดแล้ว
ให้ขวดเปล่าซะด้วยอ่ะ
ให้ขวดเปล่าเลย
เนาะอ่ะไม่ยากแล้วนะเปิดปุ๊บกินได้ปั๊บเลยนะ happy
ครับ
ลืมตัว
ทำไมครับ
หมดแล้วค่ะ
เอาใหม่ไปเข้าเข้า
ทับสารไวเลส
ไวแร
ไวแรทับสารไวแร แหมกำลังเพลินเลย โอเค สาวไวแรรับสัญญาณได้ยัง
ได้ยังครับดีแล้วครับดีแล้วครับดีแล้วครับ
ลืมพูดได้ไหมคะ
ครับ น้องไปไปอ่านั่นแหละ เตะออกทีวี
โอเค สาวไวแรโอเคไหมคะ ยังไปตองเขียนว่าสาวไวแร
เดียวครับเดียวครับ
อ๋อค่ะ
เลย เดี๋ยวไปครับ ห้าสี่สามสอง
เมื่อกี้เราเผาตรงนี้เรื่อง แอมป์ร้อย โอเคแล้วนะไปนะ อ่ะห้า
นับมาได้เลยนะจ๊ะมา
เดี๋ยวไปครับ ห้าสี่สามสอง
เมื่อกี้เราก็เผา
หายลง
จะมีเรื่องของความครับ
ทำไมครับ
นี่เป็นเรื่องของ
เอออะไรนะ
เรื่องการเดินทาง